สวัสดีครับ PB Card Game นะครับ วันนี้ก็มาสู่ การอธิบายกฎพิเศษนะครับ สำหรับร้าน PB Card Game โดยเฉพาะขอเน้นว่าเฉพาะร้าน PB Card Game เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ในส่วนของ Official โดยกฎนี้นะครับจะทำขึ้นเพื่อที่ จะใช้ในการแข่งออนไลน์ของร้าน แล้วก็การ แข่ง onsite ของร้านเท่านั้นนะครับ ไม่รวมเกี่ยวกับการแข่ง ชิงสิทธิ์ Seed Player ในเดือนกันยานะครับ เราถ้าเป็นในส่วนของทางการเนี่ยเราจะไม่นำกฎนี้มาใช้นะครับ คือบอกไว้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาอธิบายกันนิดนึงนะครับ ว่ากฎมันคืออะไรไม่ยากนะครับ บอกเลยไม่ยาก กฎครั้งนี้นะครับจะเริ่มใช้ ตั้งแต่ วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ที่ลงคลิปนี้ก็คือวันเสาร์นะครับ จะเริ่มใช้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ 26 สิงหาคมนะครับ จนกว่า VBT 08 จะออกนะครับ โดยกฎเรากฎใหม่ที่ว่านี้ถ้าคนที่ว่าเล่น แวนการ์ดญี่ปุ่นมาแล้วก็จะเข้าใจนะครับ นั่นก็คือ การให้ clan ดังต่อไปนี้มี ride line ride line ก็คือว่าการที่เราเอาเกรด 1 2 3 นะครับ มาไว้นอก deck นะครับ แต่มันก็คือถือเป็นการ์ดในจำนวน deck นะครับ ก็จะวางอยู่นอกกองนะครับ แล้วก็ เรียงเลยนะครับ เลือกแบบได้เลยนะครับ1เกรด1ใบไหนเกรด2ใบไหนเกรด3ใบไหนนะครับนั้นหลังจากเราจั่วมือมานะครับ ก่อน ride ก็สามารถที่จะเอาไอ้ตรง ride line เนี่ย มา ride ได้แล้วก็ทิ้งมือ1ใบนะครับ ลง drop ก็ ประมาณนี้นะครับ เป็นกฎของการไม่ให้หลุดเกรดของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งร้านเราก็จะเอามาใช้สำหรับบาง clan ที่เป็น clan รองในช่วงเวลานั้นๆ ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวหลังจาก VBT 08 มาเนี่ย เราก็จะ เปลี่ยน clan อีกนะครับ เพื่อให้เกิดความสมดุลแล้วก็ให้คนที่เล่น World รองไม่น้อยใจนะครับ มี clan อะไรบ้าง เรามาดูกันดังต่อไปนี้เลยนะครับ ที่ร้าน PB เปิด 1 Pale Moon เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับว่า clan ดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นสายไหนถ้าอยู่ใน clan นั้นๆ สามารถใช้กฎ ride line ได้เลยนะครับ แน่นอนว่าอันแรก Pale Moon นะครับ World clan รัก ของเจ้าของร้าน และก็ของ โอ๊ต PB นั่นเองนะครับ จริงๆไม่ได้รักมากหรอกครับ แต่มันดังนะครับ ก็สงสารคนเล่น clan รองนะครับ ก็อยากให้เขาได้มีพื้นที่แจ้งเกิดบ้างนะครับ Clan ที่ 2 เลยนะครับ Angel Feather clan นี้นี่จริงๆก็เก่งนะครับ แต่ว่าความนิยมน้อยนะครับ ก็ อยากจะให้พังงาดสักทีนะครับ อยากจะให้พังงาดสักที เป็นลูกเมียน้อยในกล่องEB อยู่นานนะครับ ก็อยากจะให้เกิดบ้าง คนที่ร้านก็เล่นอยู่แค่ <laughs> คนเดียว <laughs> นะครับ จะได้มีอีกนะครับ จะได้มีอีกก็ถือว่าเป็นการ ช่วย support clan รองๆหรือว่า clan ที่ว่าไม่ได้รับความนิยมณขณะนั้นนะครับ clan ที่ 3 นะครับ นุบะธามะ clan นี้จริงๆก็เล่นก็น่าจะมีเอกลักษณ์อยู่นะครับ มีเอกลักษณ์อยู่เป็นนินจาเนาะ นินจาสีแดงนะครับ สีเฉดแดง ก็ ลงคลิปไปก็น่าจะไม่กี่คลิปนะครับ เป็น clan ที่ว่าถือว่าหาชมยากเหมือนกันนะครับ ในปัจจุบันสำหรับช่องเรานะที่อื่นอาจจะได้รับความนิยมไหมก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ว่าพื้นที่นี้จังหวัดนี้ยังเล่นอยู่เลยครับอยู่เลยค่ะก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ clan ต่อไปครับนี้หายยิ่งกว่าหายอีกนะครับ เพราะว่าแทบไม่ได้ทำเลยนะครับ นอกจากออนไลน์โดยน้องเอย่า <laughs> นอกนั้นก็แทบไม่เห็นเลยนะครับสำหรับ Great Nature นะครับ ก็อยากเห็นกลับมาพังงาดนะครับสำหรับ clan เขียวของเรา ได้รับความนิยมค่อนข้างน้อยอยู่แล้วนะครับปกติ clan เขียวก็ Great Nature นี้แทบจะหายไปเลยนะครับแต่ว่าของล่าสุดนี้เพิ่งมี promo มาด้วยนะ เพิ่งมีรหัส PR มาสำหรับเดือนล่าสุดแล้วก็ที่เราจะใช้แข่งในวันอาทิตย์นี้ด้วยนะครับ ใบต่อไปนะครับใบนี้ clan นี้นะครับ Dimension Police บอกไว้ก่อนเลยว่าตอนมาเจสมาใหม่ๆเนี่ย clan นี้นี่คือ ตบมาเจสได้เลยนะครับ เรื่องพลังเนี่ยตบมาเจสได้เลย แต่ว่า ตอนนั้นไปแข่งตอนเดือนมีนาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะ หลุดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทำให้แพ้มาเจตี้ไปแต่ว่าเกือบชนะนะครับสำหรับน้องวิวของเรานะครับ หรือว่าบางคนอาจจะเรียกพี่วิวก็ได้นะครับ ก็เก่งนะครับสำหรับวิว ใครรู้จักใครนะครับที่เราเอ่ยชื่อก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม clan ต่อไปนะครับ Clan Blue clan นี้ไม่ จริงๆไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าโอ้โหไม่ได้อัปเดตมานานเหมือนกันนะครับ กระจอกนี่คงไม่กระจอกมากนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปอนาคตเนี่ยมันจะมี สายใหม่ ไหม ในโรสหรือเปล่ารู้สึกน่าจะในโรสนะครับ คนรอเล่นกันก็น่าจะมีบ้างนะครับ แต่จะเยอะไหมเนี่ยเราก็ใน จังหวัดของนครศรีธรรมราชเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเก่งแน่นอนนะครับ confirm มาจากน้องอินแล้วนะครับ confirm แล้วว่าแกรนบูเก่งแน่นอน Clan ต่อไปนะครับ clan หลัก ไม่กี่ clan นะครับที่อนุญาตให้ใช้กฎ ride line ในร้านเราก็คือลิงโจ๊กเกอร์นะครับโอ้โหไม่ได้อัปเดตมานานพอๆกับแกนบูเลยนะครับใบ clan นี้ ก็อยากเห็นนะครับ อยากเห็นลิงโจ๊กเกอร์พังงาดอีกสักทีนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย เมสไซอานะครับ สายเกรดซีหรือว่าสายดีลิเตอร์เนี่ยจัดมาเลยเบิ่มๆคือลือเนี่ยจัดมาดินะครับอยากเห็นนะครับอยากเห็น และก็ clan สุดท้ายนะครับ clan ที่ 8 ของเรานะครับมีทั้งหมด8 clan นะลืมบอกลำดับนะครับก็มีทั้งหมด8 clan นะครับที่เราอนุญาต clan สุดท้าย clan ที่ 8 คือโกพาลาดินนะครับ clan นี้ก็หายไป ไม่ถึงกับนานนะครับมีเติมมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคนเอามาเล่นเนี่ย ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะ VEB 13ไหม นะรู้สึกไม่รู้12ว่า13นะครับที่ว่า มาช่วงนั้นก็ เก่งเหมือนจะเก่งนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนมาหยิบเล่นนะครับสำหรับสายของ VEB นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นทาง a c e l นะครับก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยนะครับก่อนที่มันจะ เก่งแบบสุดโต่งในบล็อก ท้ายภาคนะครับสำหรับกูกวินตอนนี้ยังมาไม่ถึงก็ให้คนที่ แคนที่ไม่ได้เติมเหล่านี้เนี่ยได้กลับมาเล่นแบบสบายใจอาจจะไม่ชนะแต่ถือว่าเล่นแล้วเกรดไม่หลุดก็สำหรับแวนการ์ดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับ โอเคนะครับจบไปแล้วนะครับสำหรับกฎพิเศษ ride line ในการแข่งร้านแล้วก็แข่งออนไลน์นะครับหวังว่าน้องๆที่ร่วมสนุกนะครับจะได้ มาร่วมแข่งกันในร้านของเราแล้วก็ได้ใช้กฎพิเศษกันนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับ clan รองหรือว่า สายรองๆนะครับเราอยากจะให้เกมการ์ดสมดุลอยากจะให้ความหลากหลายเกิดในร้านเนี่ยก็ต้องเริ่มจากที่ตัวเรานี่แหละครับไม่ทอดทิ้ง clan เหล่านี้นะครับ แล้วก็หวังว่าถ้าเกิดว่าทางการ ได้ยินได้ฟังนะครับจะเอาไป adapt เอาไปปรับ PB Card Game ยินดีนะครับ สำหรับนี้ก็ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับที่ฟังมาถึงจุดนี้นะครับเดือนหน้านะครับย้ำกันสักนิดหนึ่งกันยายน PB Card Game มีแข่งชิงสิทธิ์ Seed Player นะครับ สัปดาห์ที่2และสัปดาห์ที่3แน่นอน 100% แล้วนะครับวันอาทิตย์แต่ว่าสัปดาห์ที่เท่าไหร่จะแข่งรายการไหนจะบัดดี้ไฟท์ก่อนหรือแวนการ์ดก่อนเนี่ยติดตามหน้าเพจนะครับนอกจากจะถูกใจแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน ใน YouTube แล้วก็กดเป็นรายการโปรดใน Facebook ด้วยนะครับ สวัสดีก็ขอบคุณมากๆนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับมีอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับบ๊ายบาย
เจ็บ